ถ้าคุณเจอประตูถูกทิ้งเอาไว้กลางป่า จงหนีไปให้ไวที่สุด ไม่อย่างนั้นมันอาจจะทำให้คุณต้องจำไปจนวันตาย Door in the Wood เรื่องเปิดมาที่เอเวอร์ลีน เธอกับครอบครัวเพิ่งจะย้ายมาที่เมืองนี้ เอเวอร์ลีนเป็นช่างทำเฟอร์นิเจอร์ สามีของเธอเป็นผู้รับเหมาก่อสร้าง ทั้งสองมีลูกด้วยกันอยู่หนึ่งคน ครอบครัวของพวกเขากำลังจะไปได้สวย หลังทำงานเสร็จ เอเวอร์ลีนก็แวะไปหาสามีที่ทำงานอยู่แถวโรงเรียน จากนั้นเธอก็ไปรับลูกชายต่อ ระหว่างรอ เอเวอร์ลีนก็ได้คุยกับครูประจำชั้น เอเวอร์ลีนบอกว่าเธอชอบโรงเรียนนี้มาก เธอคิดไม่ผิดเลยที่เลือกให้ลูกชายมาเรียนที่นี่ ซึ่งครูประจำชั้นก็บอกว่าเธอจะไม่ทำให้ผิดหวัง เธอจะดูแลเด็กๆทุกคนให้ดีที่สุดในฐานะครู หลังคุยเสร็จ เอเวอร์ลีนก็มารับลูกชายที่นั่งรออยู่ เธอเอาของเล่นใหม่มาให้ และพาเขากลับบ้าน ระหว่างทางลูกชายบอกกับเธอว่าเขาเกลียดโรงเรียนใหม่นี้มาก เพื่อนๆในห้องเอาแต่แกล้งเขา พอเขาไปบอกครู ครูก็หาว่าเขาเป็นคนเริ่ม ลูกชายบอกว่าเขาไม่อยากไปเรียนแล้ว เขาบอกว่าเขาอยากย้ายโรงเรียน เอเวอร์ลีนบอกว่าเธอทำแบบนั้นไม่ได้ เธอจ่ายค่าเทอมไปแล้ว เขาแค่ยังไม่ชิน แต่อีกเดี๋ยวเขาก็เข้ากับโรงเรียนใหม่ได้ วันต่อมาระหว่างที่เอเวอร์ลีนโทรคุยกับแม่ของเธอตามปกติ จู่ๆใครบางคนก็มาเคาะประตูบ้าน เขาคือหมอดูที่เป็นเพื่อนสนิทของเอเวอร์ลีน หมอดูเห็นว่าเอเวอร์ลีนเพิ่งจะย้ายเข้ามาบ้านใหม่ เขาเลยจะมาช่วยทำพิธีขึ้นบ้านใหม่ให้ พอมาถึงหมอดูก็เริ่มเปิดไพ่ ไพ่ใบแรกบอกว่าสามีของเธอจะพาเงินก้อนโตมาให้ แต่ไพ่ใบที่สองกลับบอกว่าครอบครัวของเธอกำลังจะพัง สามีกับลูกชายกลับมาถึงบ้านแล้ว สามีรีบบอกว่าลูกของพวกเขาเพิ่งจะก่อเรื่องที่โรงเรียน ครูประจำชั้นบอกว่าเขาทะเลาะกับเพื่อนร่วมชั้นจนทำประตูห้องพัง ลูกชายเลยถูกครูสั่งพักการเรียน พอสามีเห็นว่าหมอดูมาที่บ้าน เขาเลยบ่นกับภรรยาว่าเธอเลิกงมงายได้แล้ว หมอดูพวกนี้มันก็เป็นแค่คนลวงโลก เอเวอร์ลีนบอกให้เขาใจเย็นๆ เธอเป็นคนขอร้องให้หมอดูมาช่วยทำพิธีขึ้นบ้านใหม่ให้ พอมีปัญหาเรื่องลูกชายเข้ามา เอเวอร์ลีนเลยขอเลื่อนพิธีขึ้นบ้านใหม่กับหมอดูออกไปก่อน นี่ตอนดึก เอเวอร์ลีนกับสามีเริ่มคุยกันเรื่องลูกชาย ครูบอกว่าลูกชายของพวกเขาก่อเรื่องอยู่บ่อยครั้ง ครั้งนี้เขาถูกสั่งพักการเรียนสามวัน แต่ถ้ามีครั้งต่อไป เขาจะถูกไล่ออก ทั้งสองเข้าไปคุยกับลูกชายในทันที เอเวอร์ลีนสั่งกักบริเวณลูกชายสองอาทิตย์ ห้ามดูทีวี ห้ามเล่นเกม ห้ามไปเล่นนอกบ้าน ลูกชายถึงกับเซ็ง แต่พอรู้ว่าพรุ่งนี้พ่อกับแม่จะพาไปเที่ยว อารมณ์ของลูกชายก็เปลี่ยนไปในทันที เขาถึงกับรีบมาปลุกพ่อแม่ในเช้าวันถัดมา ทั้งสามมาเที่ยวป่าตามที่วางแผนเอาไว้ ครอบครัวของพวกเขากลับมามีความสุข และยิ่งไปกว่านั้น สามีก็ยังแอบทำเซอร์ไพรส์เอเวอร์ลีน เขาสร้างเว็บไซต์ขายเฟอร์นิเจอร์ของเธอให้ แถมมันยังมียอดสั่งซื้อเข้ามาเป็นจำนวนมาก เอเวอร์ลีนถึงกับดีใจสุดขีด สามีจะพาเงินก้อนโตมาให้อย่างที่หมอดูบอกจริงๆ ทั้งสองดีใจจนลืมไปว่าลูกชายอยู่ไหน พวกเขาออกตามหาจนเจอลูกชาย เขามายืนอยู่ตรงหน้าประตูแปลกๆที่มีโซ่ล่ามอยู่ เอเวอร์ลีนเดินดูรอบๆประตูนั้นเธอรู้สึกชอบมันมาก เอเวอร์ลีนเลยตัดสินใจจะเอามันกลับ ตอนแรกสามีก็กังวล ประตูนี้มันดูแปลกๆ แต่เอเวอร์ลีนก็ขอร้องจนสามีต้องยอม พวกเขาเอาประตูใส่ท้ายรถกลับบ้าน เอเวอร์ลีนเอาประตูนั้นมาทาสีใหม่ เธอใช้มันเป็นประตูตู้เสื้อผ้า และในคืนนั้นเรื่องแปลกๆก็เริ่มเกิดขึ้น จู่ๆประตูตู้เสื้อผ้าก็เปิดเองพอลงมาที่ห้องครัวเอเวอลีนก็เจอซากผลไม้ที่ถูกกินทิ้งไว้สามีคิดว่าลูกชายคงหิวและแอบมาหาอะไรกินตอนดึกแต่พอไปถามลูกชายก็บอกว่าเขาไม่รู้เรื่องในตอนเที่ยงเอเวอลีนมาหยิบเสื้อผ้าจากตู้ใส่ออกไปซื้อของพอซื้อของเสร็จเธอกลับพบว่าเสื้อผ้าของเธอมันมีหนอนอยู่เต็มไปหมดเอเวอลีนรีบกลับมาบอกสามีถึงเรื่องที่เกิดขึ้นสามีที่ดูทีวีอยู่เลยบอกว่าลูกชายคงจะแกล้งเธอละมั้งตอนกลางดึกเอเวอลีนกำลังจะลงไปกินน้ำแต่พอเดินผ่านตู้เสื้อผ้าเธอกลับเห็นเด็กสาวคนหนึ่งยืนอยู่ต่อหน้าเธอเอเวอลีนรีบเปิดไฟในทันทีเธอพบว่านั่นก็แค่ลูกชายเธอคงกลัวจนตาฝาดไปเองลูกชายบอกว่าเขานอนไม่หลับทุกครั้งที่เขาหลับตาเขาจะได้ยินเสียงของใครบางคนชวนไปอยู่ด้วยเอเวอลีนบอกว่าเขาก็แค่ฝันร้ายเธออยู่เป็นเพื่อนเขาจนหลับพอส่งลูกชายเข้านอนเสร็จเอเวอลีนก็เดินกลับไปที่ห้องแต่ว่าตอนนั้นเองมือของบางอย่างก็ยื่นมาจับเธอจากตู้เสื้อผ้าเอเวอลีนคิดว่าเธอคงคิดไปเองเธอเลยปิดตู้เสื้อผ้านั้นและกลับไปนอนต่อเช้าวันต่อมาหมอดูมาทำพิธีขึ้นบ้านใหม่ให้ตามที่นัดไว้แต่พอมาถึงหมอดูก็บอกในทันทีว่าที่นี่มีสิ่งชั่วร้ายอยู่หมอดูรีบทำพิธีไล่ผีเขามาหยุดอยู่ที่หน้าตู้เสื้อผ้าเขาบอกว่านี่แหละคือแหล่งที่มาของสิ่งชั่วร้ายหมอดูบอกให้เธอรีบทำลายมันทิ้งให้เร็วที่สุดเธอต้องรีบทำมันก่อนที่จะสายไปเขาเตือนเธอว่าอย่าเอาของกลับบ้านมามั่วๆอีกเด็ดขาดและหมอดูก็กลับไปเย็นวันนั้นเอเวอลีนรีบบอกให้สามีประตูนั้นออกในทันทีสามีคิดว่ามันไร้สาระไปเชื่ออะไรหมอดูลวงโลกนั่นอยู่ได้แต่พอสามีจะเอาประตูออกเขากลับพบว่าไม่ว่าจะทำยังไงมันก็เอาไม่ออกทั้งสองเลยยังไม่ได้เอาประตูนั้นออกในคืนนั้นเช้าวันต่อมาเอเวอลีนได้ไปที่หอสมุดของเมืองเธอถามกับบรรณารักษ์ว่าที่นี่เคยมีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นไหมบรรณารักษ์บอกว่าที่นี่มีเรื่องแปลกๆอยู่ในอดีตเด็กจำนวนมากต้องหายตัวไปอย่างไร้สาเหตุเอเวอลีนรู้สึกสงสัยเธอเลยเริ่มสืบค้นเรื่องการหายตัวไปของพวกเด็กๆเรื่องนี้เคยเกิดขึ้นบ่อยมากๆแต่มันกลับหยุดไปดื้อๆเมื่อยี่สิบปีก่อนหลังเหยื่อรายสุดท้ายเมืองนี้ก็ไม่เคยมีเด็กหายไปอีกเลยเอเวอลีนรีบไปบอกกับสามีเกี่ยวกับเรื่องที่เจอเขาบอกว่าอย่ากังวลไปเลยเรื่องพวกนั้นก็ผ่านมานานแล้วแต่พอพวกเขาออกมาจากห้องทั้งสองก็ถึงกับต้องช็อกสีที่ประตูของตู้เสื้อผ้าหลุดมาเองจนหมดสามีบอกว่าเขาจะรีบเอาประตูนี้ทิ้งในเที่ยงวันนั้นจู่ๆประตูตู้เสื้อผ้าก็เปิดปิดเองเอเวอลีนก็เลยจะถอดประตูออกแต่สามีของเธอก็ส่งข้อความมาซะก่อนลูกของพวกเขาก็เล่อีกแล้วทางเรือจึงไม่มีทางเลือกนอกจากไล่เขาออกทั้งสองคู่รักถึงกับต้องเครียดสามีปิ๊งไอเดียขึ้นมาเขาจะพาลูกชายไปทำงานด้วยลูกชายจะได้เรียนรู้การอยู่ร่วมกับคนอื่นเอเวอลีนคิดว่ามันเป็นไอเดียที่ดีเธอเลยให้ลูกไปกับสามีในวันต่อมาพอสามีกับลูกออกไปเอเวอลีนก็ตามสืบเรื่องเด็กหายที่เธอสงสัยต่อเธอสืบมาเรื่อยๆจนได้พบกับแม่ของเหยื่อรายสุดท้ายเธอได้คุยกับแม่ของเด็กคนนั้นเมื่อยี่สิบปีก่อนเด็กจำนวนมากหายตัวไปจากเมืองอย่างลึกลับทุกเบาะแสชี้ไปที่บ้านร้างกลางป่ามันคือที่สิงสถิตของปีศาจหลังลูกสาวของเธอหายไป เธอเลยตัดสินใจเผาบ้านหลังนั้นทิ้งบ้านทั้งหลังถูกเผาจนไม่เหลือซาก ยกเว้นเพียงแค่ประตูของบ้าน มันไม่เป็นอะไรเลยสักนิด เธอพยายามทำลายมัน เผามัน ฝังมัน แต่ไม่ว่าจะทำยังไง ประตูนั้นก็จะกลับมาตั้งอยู่ที่เดิมในทุกครั้ง เธอทำได้แค่ล่ามโซ่เอาไว้ เพื่อไม่ให้ใครไปยุ่งกับมัน หลังจากนั้นก็ไม่มีเด็กคนไหนเลยที่หายไปจากเมือง เอเวอลีนรู้ทันทีว่าเธอซวยแล้ว ที่แย่ไปกว่านั้น คือสามีของเธอมีงานด่วน และเขาเพิ่งจะส่งลูกชายเอาไว้ที่บ้านคนเดียว เอเวอลีนรีบกลับบ้านไปในทันที แต่มันก็ไม่ทันซะแล้ว ประตูนั้นได้เอาตัวลูกชายของทั้งสองไปแล้ว ทั้งสองรีบแจ้งความ แต่ตำรวจก็ไม่พบแม้แต่ร่องรอยของลูกชายที่หายตัวไป พอหมดความหวัง ทั้งสองก็หันไปพึ่งหมอดูที่พวกเขาไม่เคยเชื่อ พอบอกเรื่องทั้งหมดกับหมอดูไป หมอดูก็บอกว่ามันอาจพอมีทางที่อาจพาลูกชายของพวกเขากลับมาได้ แต่มันต้องมีข้อแลกเปลี่ยนที่เหมาะสม ปีศาจไม่เคยกลับไปมือเปล่า และพวกมันมักเอาเปรียบเสมอ เขาบอกให้ทั้งสองเอาประตูนี้กลับไปในที่ที่เจอมัน จากนั้นเขาจะทำพิธีเพื่อต่อรองกับปีศาจ สามีรีบหยิบค้อนมาทุบประตูนั้นออก พวกเขาเอามันกลับไปในที่ที่พวกเขาเอามันมา จากนั้นหมอดูก็เริ่มทำพิธีในทันที เขาติดต่อกับปีศาจได้ มันปฏิเสธที่จะคืนลูกให้กับพวกเขา แต่พอบอกว่าพวกเขาพร้อมทำข้อแลกเปลี่ยน ปีศาจก็ถึงกับสนใจในทันที ทั่วทั้งป่าถูกปกคลุมด้วยความมืด วิญญาณเด็กๆทั้งหมดที่หายไปปรากฏขึ้นตรงหน้าพวกเขา วิญญาณพวกเด็กๆเปิดประตูและเดินนำทางให้พวกเขา ทั้งสามเข้าไปในนั้น และได้เผชิญหน้ากับปีศาจ ปีศาจถามว่าพวกเขามีอะไรมาแลก สามีภรรยาบอกให้ปีศาจเอาวิญญาณของพวกเขาสองคนไปแทน ปีศาจบอกว่านั่นไม่ใช่สิ่งที่มันต้องการ มันต้องการแค่วิญญาณของเด็ก ความกลัวของเด็กคืออาหารที่ดีที่สุดของมัน ปีศาจบอกกับคู่รักว่ามันมีข้อตกลงอื่นที่น่าสนใจกว่า ทั้งสองอ่านข้อตกลงแล้วก็ต้องถึงกับตกใจ แต่พวกเขาก็ไม่มีทางเลือกนอกจากเซ็นมัน และในที่สุดทั้งสองก็ได้ลูกชายคืน หมอดูบอกว่าพวกเขาต้องทำตามสัญญานั้น เขาแนะนำให้พวกเขารีบออกไปจากเมือง เขาเองก็ไม่อยู่แล้ว หมอดูเดินทางออกไปจากเมืองในทันที ในวันต่อมาเอเวลินกับลูกชายรีบออกไปจากเมือง สามียังคงอยู่ต่อเพื่อทำเรื่องที่ยังค้างเอาไว้ เขาเอาประตูปีศาจนั่นมาซ่อมแซมและทาสีใหม่ สามีเอามันไปติดที่โรงเรียน แทนประตูที่ลูกชายของเขาทำพังในตอนก่อนเรื่อง นี่คือข้อตกลงที่เอเวอลีนกับสามีทำกับปีศาจ วิญญาณของเด็กๆจำนวนมากแลกกับลูกชาย ปีศาจไม่เคยกลับไปมือเปล่า และพวกมันมักเอาเปรียบเสมอ สามีเดินทางออกจากเมืองนั้น และเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงแค่นี้ครับ